คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งจากคอร์สสนทนาที่เราจะเรียนกันแบบเข้ากลุ่ม Facebook ค่ะ ในกลุ่มจะมีเนื้อหาอีกมากมายให้เลือกเรียนได้ทันทีเลยนะคะ สมัครเรียนคอร์สสนทนา คอร์สมินนะโนนิฮงโกะเล่ม 1-4 หรือคอร์สเตรียมสอบ JLPT แอด Line มาที่ ID นี้นะคะ เครื่องหมายแอดแล้วก็ออยเซนเซ แล้วพบกันแบบจัดเต็มในคอร์สนะคะ
สวัสดีค่ะมินาซังคนิจิวะตามสัญญานะคะ เราจะขึ้นบทที่1กันเนาะอีที่คนญี่ปุ่นพูดกันวันๆหนึ่งเนี่ย คำทักทายทั้งนั้นแหละโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าหนูได้คำทักทาย เซนเซว่า สบายแล้วรอดแล้ว นึกออกปะและอย่างที่บอกคนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับการทักทายมันจะซับซ้อนมากกว่าภาษาไทยนิดนึงอันนี้หนูเตรียมใจเอาไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งตกใจ บอกเอาไว้ก่อนว่าในเมื่อคนญี่ปุ่นเขาให้ความสำคัญกับการทักทายเนี่ยแน่นอนแหละมันต้องมาเวอร์กว่าไทยใช่ปะมันต้องมาแบบเฮ้ยเยอะอะความเยอะมันต้องเยอะกว่าภาษาไทยของเราแน่นอนบางทีภาษาไทยหาคำแปลไม่ได้ก็จะพยายามเอาที่ใกล้เคียงที่สุดมาอธิบายละกันนะคะ อีกเรื่องนึงอยากจะฝากเอาไว้นะคะ บทคอร์สนี้เนี่ยเราเรียนเรื่องสนทนาภาษาญี่ปุ่นถูกไหมเซนเซอยากจะบอกเอาไว้เลยนะคะว่า พอเราพูดถึงสนทนาภาษาญี่ปุ่นเนี่ยความคิดหลักๆของคนทั่วไปจะคิดว่าคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ คล่อง คนที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ไม่หยุดเลยหรือคนที่พูดภาษาญี่ปุ่นได้ถูกต้องมากๆก็คือคนที่สนทนาภาษาญี่ปุ่นได้ดีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่อยากให้หนูคิดแบบนั้นถ้าคิดแบบนั้นมันจะเป็นการจะพูดว่าไงดีอะ มันแคบเกินไปอะคืออย่างนี้ เอาจริงๆนะจากที่ได้คุยกับนายจ้างก็คือ หัวหน้าของน้องๆที่จะรับจากที่เนี่ยที่บริษัทเนี่ยค่ะไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะมีการมาคัดเลือกน้องๆที่จะไปทำงานที่ประเทศญี่ปุ่นไง แล้วก็เซนเซก็นอกจากมีหน้าที่สอนภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ต้อง เข้าไปช่วยแปลในการสัมภาษณ์งานด้วยนะคะคือน้องๆเขาเพิ่งเรียนจบจากวิทยาลัยเนี่ยยังไม่ได้เข้าเรียนภาษาญี่ปุ่นเลยนะคะการคัดเลือกก็ต้อง มีการสัมภาษณ์แล้วน้องเขาก็ยังพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เซนเซก็ไปช่วยแปลให้แล้วพอหลังจากนั้นบางทีบางครั้ง นายจ้างบางบริษัทนะคะเขาก็ให้เซนเซช่วยเลือกด้วยนะ เพราะว่าในสายตาคนไทยด้วยกันไงนึกออกปะคนญี่ปุ่นเขาอาจจะไม่สนิทคุ้นเคยกับคนไทยในสายตาของคนไทยด้วยกันในสายตาของคนที่เป็นอาจารย์น่ะคิดว่าคนไหนเหมาะ <laughs> ที่จะทำงานบางทีก็เลือกผิดเลือกถูกไปนะคะ ก็ให้เราแบบ จริงๆเขาก็ไม่ได้เอาความคิดเห็นของเราไปตัดสินหรอกนะคือเหมือนคล้ายๆคนญี่ปุ่นก็ฉลาดนะนึกออกไหมคือถ้าเราคิดเหมือนเขาเขาก็เอาเลยไงแต่ถ้าเราคิดไม่เหมือนเขาเขาก็จะทบทวนความคิดสิ่งที่เขาพิจารณาไว้อีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เดือนเดือนหนึ่งเนี่ยก็มีหลายบริษัทที่เข้ามาที่หลายบริษัทของญี่ปุ่นที่เข้ามาที่โรงเรียนที่เซสอนนะคะแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกัน เกี่ยวกับน้องๆที่ไปทำงานที่ญี่ปุ่นแล้วบางทีเขาถูกใจเขาก็มาเลือกอีกอย่างนี้ไงนะคะแล้วเซก็ต้องคุยกับเขาทีนี้เนี่ยสิ่งที่ คนญี่ปุ่นที่เป็นนายจ้างเนี่ยนะคะพูดกันมาบ่อยที่สุดก็คือ น้องๆที่ จะพูดว่าไงดีอะ พูดภาษาญี่ปุ่นเก่ง นะเขาพูดถึงประเด็นว่า เรียนภาษาญี่ปุ่นจากที่นี่แล้วเนี่ยซึ่งเซเซก็ทำหน้าที่รับผิดชอบด้วยไงว่า คือเหมือนเอาหัวเป็นประกันว่าน้องๆที่สอนไปเนี่ยไปทำงานกับคุณแล้วจะพูดรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องถ้าพูดไม่รู้เรื่องก็มาด่าคนนี้นะคะ <laughs> ถ้าพูดรู้เรื่องก็มาชื่นชมคนนี้นะคะการทำงานมันก็จะเครียดๆนิดนึงไงอย่างที่บอกนะก็ ส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ได้ผลการตอบรับที่ดีนะก็ หัวหน้า นายจ้างชาวญี่ปุ่นเนี่ย หลายๆคนก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องพูดถูกต้องทั้งหมดไม่จำเป็นต้องพูดไวยากรณ์อะไรที่มันยากๆไม่จำเป็นต้องพูดคำศัพท์อะไรที่มันยากๆก็ได้นะ อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยทักทายเป็นก็รอดแล้วทักทายเป็นก็น่ารักน่าเอ็นดูสำหรับชาวญี่ปุ่นแล้วจริงๆนะตรงกันข้ามน้องๆที่ เก่งภาษาญี่ปุ่นมากเนี่ยที่สอนเนี่ยมีน้องๆหลายๆคนก็เก่งไวยากรณ์มากไวยากรณ์แน่นไวยากรณ์เป๊ะเขาพูดภาษาญี่ปุ่นมาแต่ละคำไม่เคยผิดไวยากรณ์เลยคำศัพท์ที่เขาพูดออกมาเป็นคำศัพท์ที่ เลิศอะหรูอะไฮโซเป็นคำศัพท์ที่แบบเป็นศัพท์ยากอะนึกออกไหม แต่กลับไม่เป็นที่น่ารักของชาวญี่ปุ่นเพราะอะไรเพราะเขามองข้ามเรื่องการทักทายน้องคนนี้เนี่ยเก่งพูดเก่งจำศัพท์ ยากๆได้พูดไวยากรณ์ยากๆได้แต่ว่าเขามีปัญหานิดนึงเรื่องการทักทายอาจจะเป็นเพราะนิสัยเขาเป็นคนขี้อายลูก นึกออกไหม คือเขาไม่ใช่แบบ หยิ่งหรืออะไรนะคือ หลายๆคนก็นิสัยขี้อายเวลาจะทักเนี่ยเอ้ยมันเขินว่าก็มีถูกไหมอันนี้เป็นนิสัยส่วนตัวของเขาน่าเสียดายมากๆที่เซนเซไม่ได้ จับเขามานั่งคุยกันนะคะว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าเราจะเก่งอะเรื่องคำทักทายอะก็สำคัญนะเราไม่ต้องคิดว่าเราอาย คือบางทีเนี่ย คือคนญี่ปุ่นเขาถูกฝึกตั้งแต่เล็กๆแล้วไง ตั้งแต่ตัวเล็กๆเรื่องการทักทายคือเขาก็จะไม่รู้สึกกระด้างเขาเรียกอะไรอะกระเดิกกระด้าง <laughs> ที่เวลาจะทักทายใครๆนึกออกปะอันนั้นคือนิสัยของเขาอยู่แล้วแต่สำหรับคนไทยเราอะ บางครั้งบางคนมันก็ เขินๆที่จะทักทายถูกไหมแล้วยิ่งไปถึงญี่ปุ่นใครเป็นใครเราก็ไม่รู้น้องคนนั้นเนี่ยอาจจะเจอเหตุการณ์ที่ เจอในจ้างคนนั้นแล้ว ไม่รู้จะทักทายอะไรไม่รู้จะพูดอะไรแต่ในใจเขาอาจจะเข้าใจก็ได้นะว่ามารยาทคือการต้องทักทายแต่น่าเสียดายที่เขาไม่ได้พูดคำทักทายออกไป สายตาในจ้างกลับมองไปว่าคนนี้ไม่โอเค เนื้อออกไหมตรงกันข้ามน้องอีกคนนึง คือน้องเป็นคนช้ามากน้องไม่เก่งเลยนะคะศัพท์ยากๆสอนอะไรไปจำไม่ได้ <laughs> ไวยากรณ์ยาวๆพูดไม่ได้พูดได้เป็นคำๆคำๆและเอาคำง่ายๆมาพูด จะพูดคำศัพท์คำนึงเนี่ย แกพูดมาประมาณ5คำกว่าจะโดนไอ้คำที่จะพูดพูดไม่ถูกพูดไม่ชัดแต่เป็นคนที่แบบ ไม่กลัวผิดอะนึกออกปะไม่อายที่จะผิดไม่อายที่จะทักทายไม่อายที่จะหน้าแตกเอาง่ายๆอย่างนี้เลยดีกว่านะคะ เขาก็เลย กล้าพูด ไม่คือเขาเรียกว่ายังไม่รู้ด้วยว่าสิ่งที่ตัวเองพูดไปผิดหรือถูกแต่เขากล้าพูดเพราะนั้นเจอนายจ้างที่ไหนเมื่อไหร่เขาจะทักทายเสมอแล้วทักทายบางทีนะเดี๋ยวเราจะเรียนกันสวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนบ่ายบางที ตอนเช้ากลับเอาสวัสดีตอนบ่ายไปพูดอย่างเงี้ย บางทีตอนเช้ากลับเอาสวัสดีตอนเย็นไปพูดอย่างเงี้ยถามว่าผิดไหมผิดแต่นายจ้างกลับมองว่าน่ารักอ่ะเก่งใช้ได้คนนี้ใช้ได้รู้จักการทักทายทั้งที่พูดผิดนึกออกไหมอันนี้ฝากไว้นะคะฝากไว้ความสำคัญของการทักทายมันเลิศจริงๆมันดีจริงๆคือถ้าหนู เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยเก่งพูดไม่ค่อยเก่งพูดไวยากรณ์ไม่ค่อยได้ คำศัพท์จำไม่ค่อยเก่งหนูไม่ต้องตกใจไม่เป็นไรไปถึงญี่ปุ่นทักทายอย่างเดียวก็รอดได้โอเคไหมนะเมื่อรู้ความสำคัญของการทักทายแล้ววันนี้เรามาลุยกันเลยดีกว่านะคะ